กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนวัดบวกครกเหนือทุกท่านครับกับผมนายวรชัยพิลมผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบวกครกเหนือครับวันนี้ก็จะมีเรื่องมาพูดคุยกับท่านผู้ปกครองนะครับก่อนที่จะปิดภาคเรียนประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 นะครับเรื่องที่1นะครับทางโรงเรียนนะครับโดยคณะกรรมการสถานศึกษานักเรียนผู้ปกครองแล้วก็ คณะครูนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมปล่อยปลามหากุศลนะครับในชื่อที่ว่ามัจฉาปล่อยมัจฉาคืนสู่วารีครั้งที่2ในวันศุกร์ที่ 22 กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยทางโรงเรียนนะครับได้รวบรวมปัจจัยนะครับ แหล่งเงินที่สนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับรวมถึง ผู้ปกครองเองนะครับรวบรวมเงินนะครับในการทำบุญครั้งนี้ได้เป็นจำนวนเงิน 176,355 บาทครับก็เป็นสิ่งที่ น่ายินดีนะครับที่ทางโรงเรียนเราจะได้มีแหล่งเงินทุนในการพัฒนาการจัดการศึกษาของทางโรงเรียนวัดบวกครกเหนือของเราครับ ในห้วงสัปดาห์นี้นะครับระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 ตุลาคมนะครับเป็นสัปดาห์แห่งการสอบนะครับซึ่งท่านผู้ปกครองก็คงจะทราบจากบุตรหลานของท่านแล้วนะครับว่ามีการ สอบนะครับก็ขอให้ผู้ปกครองติดตามนะครับและสัปดาห์หน้านะครับระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 นะครับจะเป็นการสอบซ่อมเสริมนะครับแล้วก็ติดตามงานสำหรับนักเรียนที่ต้อง มีการซ่อมเสริมนะครับแล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะเป็นการจัดการเรียนการสอนประจำภาคเรียนนี้นะครับก็คือวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 ครับจะเป็นการมาเรียนวันสุดท้ายนะครับซึ่งทางโรงเรียนนะครับก็ได้จัดเตรียม นมนะครับให้นักเรียนในระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับก็ได้ให้ครูประจำชั้นนะครับนำให้นักเรียนไป ดื่มนะครับรับประทานระหว่างปิดภาคเรียนนะครับโดยโรงเรียนเรานะครับ วันเรียนวันสุดท้ายนะครับก็คือ 11 ตุลาคม 2566 นะครับ แล้วจะมาเปิดเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือวันพุธที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับก็จะเป็นการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 นะครับในห้วงระยะเวลานี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ปกครองนะครับดูแล สุขภาพนะครับความปลอดภัยรวมถึงทบทวนบทเรียนนะครับให้กับบุตรหลานของท่านนะครับในห้วงปิดภาคเรียนนี้แล้วก็ทางโรงเรียนนะครับจะไม่อนุญาตนะครับให้นักเรียนนะครับเข้ามาอยู่ในโรงเรียนระหว่างปิดภาคเรียนนะครับทุกกรณีนะครับที่จะให้นักเรียนมาทำกิจกรรมอะไรต่างๆนอกเหนือจากที่คุณครูได้ประสานงานจะไม่มีนะครับแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบนะครับแล้วก็ห่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ เดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับทางโรงเรียนเนี่ยได้เปิดรับสมัครนะครับนักเรียนเข้าศึกษาต่อในภาคเรียนที่2นะครับปีการศึกษา 2566 ตั้งแต่ วันที่1ตุลาเป็นต้นมาแล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้ปกครองนะครับได้เชิญชวนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทางโรงเรียนนะครับว่าทางโรงเรียนวัดบวกครกเหนือของเราเนี่ยเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ของนักเรียนใหม่นะครับประจำภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2566 โดยนะครับ ท่านผู้ปกครองหรือว่า ท่านใดนะครับที่มีบุตรหลานหรือว่าญาตินะครับพี่น้องที่จะมาเข้าเรียนนะครับท่านจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานในการมาสมัครเรียนนะครับประกอบด้วยสูจิบัตรนักเรียนนะครับบัตรประจำตัวประชาชนนักเรียนรวมถึงสำเนาบัตรประจำตัวของพ่อและแม่นะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของพ่อและแม่แล้วก็ผลการเรียนจากโรงเรียนเดิมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนอาจจะได้ขอให้ท่านผู้ปกครองหรือว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับว่า ในการรับสมัครของเรามีดังนี้นะครับครับท้ายที่สุดนี้นะครับในห้วงปิดเทอมนะครับกับผมก็ขอเน้นย้ำแล้วก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ขอให้ท่านร่วมกับทางโรงเรียนนะครับดูแลบุตรหลานของท่านในวันเปิดเรียนนะครับก็ต้องตัดผมเผ้านะครับให้เรียบร้อยดูแลความสะอาด แล้วก็เช็คอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมที่จะมาเรียนในวันที่1พฤศจิกายนนะครับครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันพุธที่1พฤศจิกายน 2566 ครับสวัสดีครับ